วันมรณภาพหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญตัวเนี่ยเนาะ เดือนมีนาคม โอ้ย สำพ่อมาไลฟ์สดมื้อนี้ วันมรณภาพหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญแหม เพิ่นมรณภาพ พ.ศ. 2557 ถ้าจำบ่ผิด เกิดวันที่ 5 มีนาคมคือกัน มรณภาพก็วันที่ 5 มีนาคม 2557
มื้อนี้
อายุ 97 ปีนะ มรณภาพ
เอ้า
97 ปี
นั่น เข้าแล้ว
โอ้ย สำพ่อเป็นใจดีมื้อนี้ ก็ใจดีคู่มื้อละวะ สำพ่อเป็นคืออยากไลฟ์สดบัดใดแท้ โอ้ มีแนวเนาะบัดใดเนาะ หลวงปู่หงส์ พรหมปัญโญ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ พระโพธิสัตว์ ผู้มากล้นด้วยเมตตาธรรมบารมี ครูบาอาจารย์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โอ้
อายุ 97 ปี 97 ดังว่าหั่นแหละ
ลองไลฟ์สดเบิ่งก่อน ผู้ใดมีโชคมีลาภซื้อมือถือให้จักเครื่องหน่อยเด้อ มือถือห้างเนาะ บ่หลายเครื่องดอก เครื่องเดียวก็พอละ บ่แพงดอก เอาพอได้ใช้ บ่พอได้ก็ให้ได้ บ่พอมีก็ให้มี ให้สำเร็จ เฮ็ดหยังก็ได้ อย่าทุกข์อย่ายาก อย่าลำบาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าผู้ใด ชนะมารทั้งปวง เฮ็ดหยังก็ให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ มันสิยุคเศรษฐกิจบ่ดีก็อย่า ข้าวยากหมากแพงก็อย่า อาศัยบุญ อาศัยกุศล อาศัยคุณงามความดี ที่เคยประพฤติ ที่เคยปฏิบัติมา มาเป็นขวัญ มาเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต มาเป็นพลังงานที่ดี เฮ็ดเอา ทำเอา สร้างเอา แปลงเอา เฮ็ดได้ ทำได้ สร้างได้ แปลงได้ ก็เกิดก็มี ก็เป็นก็ไปนั่นตั๊ว สมความมุ่งมาดปรารถนา ได้สร้างบารมี สร้างวัดสร้างวา ดูแลศาสนานั่นตั๊ว ธรรมดาตามยุคตามสมัย ตกมา 2500 โลกาบ่คือเก่าเนาะ ตกมา 2500 โลกาบ่คือเก่า ใจมนุษย์คนเฮาเมาโลกีเกือกกลัว ตัณหามั่วบ่คือเก่า บ่มีการยับยั้ง ฟังเทศน์ธรรมบทศีลภาวนา ละลดละหลวมความวุ่น กามคุณความกั้นทางธรรมบ่เที่ยงต่อ เลยพาเพพาหลมโยมเอ้ยโยม เขาบ่ส่งมนต์หมู่สงฆ์ข้าเจ้า เอาเขาไปส่งเพล บ่แม่นว่าอาตมาเว้าเล่น ผู้ลางคนเห็นวัดปานเห็นผี คันคืนใดหนังมีหมอลำมี ลูกขี่คอเทิงอุ้มไปเป็นซุมเป็นปุ่ม หัวขาวๆ ก็บ่ค่อย ตกพ 2005 โลกาบ่คือเก่า เพิ่นเว้าเพิ่นว่าไว้ว่า ผู้เฒ่าผู้แก่แม่นความเพิ่นเด้เนาะ สมัยแต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่เนาะ แม่นสิทุกข์ยากฮ้าย เขินขาดแลงง่ายเด้ บ่ฮ้อนลืมศีลธรรมความเพียรรักษาไว้ แล้งและท่วม ท่วมและแล้ง ขาดเรื่องบ่สมบูรณ์ ประเพณีทำบุญพ่อแม่บ่เคยถิ่มเด้เนาะ เอาความดีเป็นลิ่มสลักใจไว้คงที่ สามัคคียึดไว้บ่ได้ถิ่มฮีตคอง ฟังเสียงมวยมวยฟัง สังโฆกล่าวทำความดี วันศีลวันพร บาปบุญได้หวนฮู้ ยาคูเจ้าพาเฮาปฏิบัติธรรมเพียรพร่ำ เป็นผู้นำสอนชี้เฮาหอมทาง บอกลูกบอกเต้า บอกลูกบอกหลาน ทานังนั่นให้เจ้าแต่งแปลงทานเด้อ อีหล่าเอ้ย เพื่อฝึกหัดจิตใจให้ปล่อยวางอยู่เรื่อยๆ ธรรมจริยานั้นเจ้าจะได้ไล่ละเว้นของธรรมพระเจ้ากล่าว ทุกค่ำเช้าฮ่ำเฮียนฮู้เฮ็ดธรรม ทุกค่ำเช้าให้เจ้าตั้งอยู่ในธรรม สุจริตซื่อตรง ชั่วชีวังเมี้ยน ญาตกานัญจะ สังคโห นั้นอย่าพากันขี้ถี่ พุ้นบ้านพี่นี่บ้านน้อง ปองดองฮักแก่น ถึงยามทุกข์ยากแค้น เพียรส่วนซอยกัน เมืองอีสานสิแล้งกะแล้งแต่น้ำฝนเด้อเนาะ เพิ่นว่าเนาะ แต่ใจคนอีสานนั้นแม่นบ่มียามแล้ง ให้ฮักแพงกันไว้ ไทเฮาให้มั่นแก่น ให้เฮาหนักหน่วงแน่น คือข้าวเหนียวตุ้ยจ้ำแจ่วบอง ไม้มากล้นในป่าพนาสน รวมกันเป็นดงสูง หมู่กะยุงกะยางเครือ มีเทิงเครือเขาเกี่ยวไหลเหลียวลงทางลุ่ม มีปุ่มน้อยทางพื้นจังสี ไม้หมู่นี้แม่นสิห่างไกลกัน ไม้หมู่นี้แม่นสิห่างกันไกล ความสัมพันธ์มันมีก็อยู่นำกันได้เนาะ คือจั่งยุงยางไม้ใบหนาๆ ได้ปกคลุมให้แก่ซุมหมู่น้อย ทางพื้นได้ซุ่มเย็น ซุมหมู่น้อยก็คือดังเดียวกัน ได้ปกคลุมให้ซุ่มเย็นทางเหง้า ให้แก่รุกโขเฒ่ามหันโตต้นใหญ่ มีชีวิตอยู่ได้สำบายบ้างดังกัน สังคมคนเฮานั้นก็คือดังเดียวกัน แม่นสิรวยหรือจนก็อยู่นำกันได้ คือจั่งยุงยางไม้ล่ะ อาศัยกัน ต้นน้อยอาศัยต้นใหญ่ ต้นใหญ่อาศัยต้นน้อยล่ะ โลกสังคมอยากมีความสุขก็เกิดด้วยความเมตตา เหลือตนสงสารฮักแพงกัน ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น รักตัวกลัวตาย เบื่อหน่ายความทุกข์ ปรารถนาความสุขคือกันเบิดทุกคนล่ะ บ่ทันได้ฮอดสวรรค์ บ่ทันได้ฮอดนิพพาน ก็เอาบุญเอากุศลไปก่อน ผู้เพิ่นไปนิพพานก็เพิ่นไป เพิ่นไปสวรรค์ก็เพิ่นไป เฮาบ่ฮู้จักดอกว่าเฮาสิไปไสมาไสเนาะ เฮ็ดเอาทำเอาในปัจจุบันนี่ล่ะ เหตุดี ผลก็ดี ผลคือการสร้างเหตุนี่คือปัจจุบันน่ะ ผลก็คืออนาคต มาโลด สิให้ดอกค่าน้ำมัน สิมาหลายปานใด อุดรมาสิซื่อ เอาน้ำเติมเอาก็ได้ตั๊ว เว้าน้องหอมวัน ไผสิรวยก็ซ่างเขา ไผสิดีก็ซ่างเขา ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า ไผสิเด่นสิดังก็ซ่างเขา ไผสิดังก็ซ่างเขา เฮาก็อยู่ของเฮาไปล่ะ เฮ็ดของเฮา ทำของเฮาไปล่ะ เฮาสิตกนรก เฮาสิไปสวรรค์ เฮาสิไปพรหมโลก เฮาสิไปนิพพาน เฮาสิไปจั่งใด บ่มีไผฮู้จักนำเฮาดอก เฮ็ดไปทำไป หาอยู่หากินไปแล้ว ญาติโยมเนาะ สร้างไป ไผสิเป็นจั่งใดก็อย่าเขา ไผสิดีก็ซ่างเขา ไผสิบ่ดีก็ซ่างเขา เรื่องของเขา บ่แม่นเรื่องของเฮา เนาะ เฮ็ดไปทำไป
สาธุค่ะปู่
ให้คะแนนเต็มเด้อมื้อนี้ คะแนนเต็ม ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าให้คะแนนเต็ม 100 ไปเลยมื้อนี้ ผู้ใดเข้ามา ผู้ใดบ่เข้ามามื้อนี้เสียเปรียบ กำลังนั่งรถไปทำงาน เกิดมาเจอถือว่าเป็นบุญ แม่นแล้ว ในโลกนี้บ่มีเรื่องบังเอิญดอก อันใดก็บ่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้
ปิดไว้ครึ่งหนึ่ง กลับด้านพร้อม 814 418 เออ เพิ่นยกกลับด้าน ที่จริงมันจะเป็น 81 ท่านผู้ชม กะไว้เพียงแค่นี้ ปู่เพิ่นกะว่าปู่หงส์มรณภาพ ครบอายุ 79 97 ปีเนาะ มื้อนี้วันที่ 5 เป็นวันมรณภาพปู่หงส์ อำเภอปราสาทเนาะ กะไว้พิจารณาเป็นตัวเลข เดี๋ยวเจ๊แดงเข้าไปอาบน้ำมนต์นำเพิ่น สิไปขอตัวเด่นๆ ดังๆ งวดก่อน 445 เนาะ เพิ่นให้ 445 งวดก่อนเพิ่นก็ให้ 50กับอีหยัง 119 งวดก่อนพุ่นก็51ถูกมาหลายงวดเลยเด้ เดี๋ยวสิไปตาม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะใครสนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะแล้วก็บำรุงสายตาแคลเซียมแคแม็กพร้อมออยพัด ทั้งบำรุงกระดูกทั้งบำรุงสายตาก็ทักมา เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ จ้แดงก็ขอตัวลาไปก่อนฟังปู่ต่อค่ะ ปิดไว้ครึ่งหนึ่ง กลับด้านพร้อม814 418เพิ่นยกกลับด้านที่จริงมันจะเป็น81
ในบุญกุศลคุณงามความดีหาไว้หลายๆโลด จนลักไปก็บ่ได้ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ บ่พอได้ก็ได้บ่พอมีก็มีเด้หาลังเทื่อบุญมีแล้วแนวดีป้องใส่บุญบ่ให้ของขี้ให้ขี้แลนโฮมเพิ่นว่า เนาะ ผู้ใดกินผู้นั้นก็อิ่มแล้ว ต้องใจแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีชัย เฮ็ดหยังก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
สาธุ
อย่าทุกข์อย่าท้อ
สาธุ
อย่าทุกข์อย่ายากอย่าลำบากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าผู้ใด
สาธุ
ให้รับพลังงานที่ดี
สาธุ
ให้ศรัทธาในตัวเจ้าของ เชื่อมั่นในตัวเจ้าของ ไปสิบ่ศรัทธาก็ให้ศรัทธาในตัวเจ้าของนี่แหละ ฮักเจ้าของแพงเจ้าของสงสารเจ้าของ ฮักเจ้าของแพงเจ้าของฮักผู้อื่นสงสารผู้อื่น ฮักกันแพงกัน ก็อยู่ดีสำบายตัวเนาะ กาสนะอันตวานังสันโตสัพปุริโสอาโปวายโยโนโกโสโนโกโนโนคนว่าให้ บอกไปแล้ว โนโนว่าซั่นว่า โกสกเตเกสนาอันเตวานังสันติปวดภายแน่ ปวดภายแน่ปวดจังไหนบ่แมวว่าซั่นเพิ่นว่า ปวดจังไหนบ่แมวว่าซั่นเพิ่นว่า มีมนต์เด้อปู่เอ้ยปวดภายญาติโยมเนี่ย พอได้ พา เด็กน้อยไปกินขนมนะเนาะ ปิดเทอมฤดูร้อนเนาะ โกโกกาซาเตเกสากาตากาโซโกโกกากาเก้าเก้าเนาเก้าสาวเนาเก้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 าเอ้า ที่มาอย่างไรเจแต่เก้า เพิ่นให้แต่เก้าว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้ามันบ่ตัวเด้อ ว่าไปซั่นน่ะ ลาแขกก่อนเด้อแขกมาแล้วญาติโยมเอ้ย อายุวัณโณสุขังพลังเด้อแข็งแรงแข็งแรงสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง สู้สู้สู้ รวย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 มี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 นะชาลีตินะชาลีตินะชาลีติ เด้อครูบาอาจารย์
สาธุค่ะปู่
อายุวัณโณสุขังพลังเด้อที่ตรงไหนล่ะบัดนี้
สาธุ สาธุค่ะ